อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด review ใหม่ๆที่จะเข้ามา ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำปืนสั้นอัดแก๊สมือสองของทางร้านนะครับ ก็ปืนสั้นอัดแก๊สมือสองนะครับ นี่นะครับ แต่ละกระบอกนะครับก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็รวมถึงราคานะครับที่จะไม่เท่ากันนะครับ เนื่องจากเป็นสินค้ามือสองนะครับที่มีการใช้งานมาแล้วนะครับ ซึ่งลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยได้สอบถามเข้ามากับทางร้านนะครับ ว่าปืนสั้นกระบอกนี้มีอายุการใช้งานเท่าไหร่ซื้อมานานหรือยัง ซึ่งอยากให้ลูกค้านะครับเข้าใจนะครับในส่วนนี้ว่าปืนสั้นมือสองไม่สามารถเอาตัวอายุเนี่ยมาเป็นเกณฑ์ในการตัดสินใจเลือกซื้อได้ครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่นกระบอกนี้นะครับ กับกระบอกนี้นะครับสองกระบอกนี้ครับมีความแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่ว่ากระบอกนี้ มีอายุการใช้งานนะครับ ซื้อมานานแล้วครับ ซื้อมานานมากกว่ากระบอกนี้ แต่ว่าดูร่องรอยจากการใช้งานนะครับ จะค่อนข้างเรียบเนียนนะครับ แทบจะไม่มีรอยตำหนิเลยนะครับ เนื่องจากการดูแลรักษาของเจ้าของเดิมนะครับทำออกมาอย่างเป็นอย่างดีนะครับ ก็ทำให้ปืนเนี่ยค่อนข้างโอเคนะครับ ไม่ค่อยมีตำหนิอะไร ต่างจากเจ้าตัวนี้นะครับ ที่ปืนอาจจะเพิ่งซื้อไป แต่ว่าวิธีการเล่นที่ไม่ถูกนะครับ หรือว่าเล่นโหดเกินไปเนี่ยเลยทำให้ปืนเนี่ยมีร่องรอยนะครับ จากการใช้งานค่อนข้างสูงนะครับ ก็ราคาก็จะอีกแบบหนึ่งครับ อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยก็จะมีตำหนิของตัวปืนเหมือนเช่นเช่นกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาให้ดูกันว่าการเล่นปืนที่ผิดวิธีเนี่ยต่อให้เป็นมือหนึ่งก็ทำให้ปืนเนี่ยเสียได้ง่ายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าปืนเนี่ยตัวปืนสั้นอัดแก๊สเนี่ยชิ้นส่วนภายในเนี่ยเวลาเราเล่นเนี่ยจะมีการขับเคลื่อนมีการกระทบกันไม่ว่าจะเป็นพวกลูกสูบหรือท่อต่างๆนะครับทำให้ปืนเนี่ยมีการใช้งานที่แตกต่างกันไปนะครับ เดี๋ยวมาลองให้ดูนะครับว่าการใช้งานที่ถูกต้องในการเล่นปืนเนี่ยเป็นยังไงและส่งผลกับปืนยังไงบ้างนะครับ ปกติแล้วปืนสั้นอัดแก๊สเนี่ยเราจะอัดแก๊สไว้ในแมกกาซีนนะครับ ใส่กระสุนไว้ให้เรียบร้อย การใส่กระสุนที่มากเกินไปนะครับ ในตัวแมกกาซีนเนี่ยก็ส่งผลทำให้สปริงตัวนี้ล้าได้นะครับ หรือว่าการใส่กระสุนที่มากเกินไป เวลาที่ลูกมันดันโดนปากแม็กเนี่ยทำให้ปากแม็กเนี่ยสึกบิ่นหรือแตกได้นะครับ ตัวนี้ก็ส่งผลกับการใช้งานเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะไม่ใส่กระสุนไว้นะครับ ปกติเล่นบางท่านขึ้นสไลด์แล้วปล่อยปกตินะครับ ก็ก็คือการใช้งานปกติเลย แต่ว่าบางท่านอาจจะแบบไปแต่งมาทำให้ตัวสไลด์เนี่ยเกิดการกระแทกที่รุนแรงขึ้น ก็ทำให้ปืนเนี่ยเสียหายได้มากขึ้นนะครับ ตวตัวอย่างเช่นเวลาเราเล่นเนี่ยปืนสั้นอัดแก๊สขึ้นลำไปแล้วนะครับ ขึ้นสไลด์ไปแล้ว ยิงทีละนัดนะครับ ควรยิงเป็นจังหวะนะครับ แบบนี้ อย่างเช่นกระบอกนี้ครับถ้าสมมุติเรายิงเป็นปกติ การทำงานก็จะคือตัวลูกสูบนะตัวแก๊สดันลูกสูบวิ่งไป การใช้งานก็จะปกติตัวปืนก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับช่วยในการถนอมปืนไปด้วยแต่ถ้าบางท่านที่ได้ปืนมือหนึ่งไป แล้วเล่นแบบโหดๆเช่นแบบนี้ นะครับ ตัวนี้ครับก็จะส่งผลให้กลไกต่างๆของปืนเนี่ยทำงานหนักต่อให้เป็นปืนใหม่ๆเนี่ยก็จะเสียได้เร็วนะครับตัวนี้ก็จะเป็น เรื่องที่ต้องคอยระวังนะครับสำหรับการเลือกซื้อปืนซึ่งอายุการใช้งานของปืนที่ผ่านๆมาเนี่ยก็จะ ค่อนข้างตอบยากนะครับว่าปืนตัวไหนสามารถมีอายุการใช้งานได้ มากหรือน้อยก็จะแตกต่างกันไปนะครับเรามาดูข้อดีของปืน ปืนสั้นมือสองกันนะครับข้อดีคืออะไรข้อดีอย่างหนึ่งนะครับที่ลูกค้า ใช้ในการตัดสินใจซื้อก็คือราคานะครับราคาของปืนสั้นมือสองเนี่ยจะค่อนข้างถูกกว่ามือหนึ่งเยอะเลยนะครับเพราะว่า เป็นปืนที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับแล้วก็ทางร้านเนี่ยก็จะค่อนข้างจะคัดเลือกนะครับให้ราคาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ลูกค้าสามารถรับได้นะครับ ต่อมาข้อดีข้อหนึ่งครับคือตัวปืนมือสองเนี่ยสามารถนำไป ต่อยอดเพิ่มเติมได้ในการแต่งต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่น สมมุติลูกค้าซื้อปืนกระบอกนี้ไป ในราคาที่ไม่แพงเท่าไหร่ แต่ว่าต้องการเปลี่ยนอะไรต่างๆนะครับเช่น ตัวท่อรีดภายในหรือว่าลูกสูบหรือว่าสปริงข้างในนะครับให้ปืนถีบแรงขึ้นให้ปืนแม่นขึ้นนะครับถ้าเราไปซื้อปืนมือหนึ่งสมมติบางท่านนะครับที่อาจจะมีงบประมาณที่จำกัดนะครับไปซื้อปืนมือหนึ่ง แล้วก็ต้องไปเปลี่ยน มันก็เหมือนกับว่าเราซื้อชิ้นส่วนใหม่ๆทั้งหมดเลยของปืนใช่ไหมครับมันก็จะทำให้เราเสียเงินมากขึ้นแต่ว่าถ้าเราขึ้นปืนแต่งอย่างนี้ จากปืนมือสองตัวโครงสร้างเดิมมีอยู่แล้วเราก็แค่เปลี่ยนอะไรบางชิ้นทำให้ปืนยิงดีขึ้นเราก็จะประหยัด ไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ข้อเสียนะครับของปืนมือสอง ปืนมือสองนะครับมีการผ่านการใช้งานมาแล้ว ก็ระบบกลไกต่างๆเนี่ยจะทำให้เหมือนปืนมือหนึ่งเลยก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ ความเสียหายนะครับอย่างเช่นร่องรอยต่างๆนะครับ มีอยู่แล้วครับมีแน่นอนตัวปืนมือหนึ่งเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูครับกับลูกโม่ สักครู่นะครับลูกโม่ตัวนี้นะครับเป็นวินกันนะครับเจ็ดศูนย์แปดนะครับตัวนี้เป็นมือหนึ่งนะครับก็ให้ดูรายละเอียดต่างๆของเนื้องานนะครับ ตัวนี้ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับแก๊สก็ยังไม่ได้ผ่านการเติมเข้าไปนะครับยังไม่มีการใช้งานเลยตัวสีนะครับก็ค่อนข้างใหม่นะครับ ระบบกลไกต่างๆนะครับ ตัว safe ตัว open ของเปิดโม่นะครับก็จะใช้งานได้ปกตินะครับเห็นไหมครับ โม่ก็จะไหลออกมาได้อย่างปกติแบบนี้ อันนี้คือปืนมือหนึ่งนะครับ แต่ว่ามาเทียบกับเจ้าตัวปืนมือสอง ตัวนี้เป็น วินกันนะครับเจ็ดสามสามนะครับตัวนี้ ตัวตัวอย่างเช่นนะครับตัวเปิดโม่ที่เป็นเลื่อนไปที่ open นะครับ ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตัวนี้ เห็นไหมครับก็จะเปิดโม่ค่อนข้างยากนิดนึงนี่ ก็ต้องขยับมากๆหน่อยส่วนตัวปลอกกระสุนอย่างเช่นกระบอกนี้นะครับที่มีตำหนิจะมีบางปลอกเนี่ยที่ ค่อนข้างแน่นนะครับ เนี่ยน่าจะเป็นกระกระปอกไหนสักปลอกหนึ่งนะครับ ตรงนี้จำไม่ได้ละ อ่า น่าจะเป็นปลอกนี้ นี่นะครับ ค่อนข้างแน่น แต่ว่ากระบอกนี้ไม่มีผลในการใช้งานเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถใส่กระสุนแล้วก็ยิงได้ปกตินะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในตำหนิที่ ปืนมีนะครับ เวลาเราซื้อปืนมือสองไปเนี่ย ก็อาจจะเจอตำหนิแบบนี้นะครับ ซึ่งการทำงานเนี่ยก็จะไม่เหมือนเดิมนะครับ หรือเจ้ากระบอกนี้ กระบอกนี้เนี่ย นี่นะครับ ลูกหมดเห็นไหมครับ สไลด์ไม่ค้างครับ เพราะว่า <coughs> ตัวคันแขวนสไลด์เนี่ย มันก็ขึ้นไปไม่สุดนะครับ เนื่องจาก บางทีอาจจะเป็นที่สปริงตัวนี้นะครับล้านะครับ ก็ทำให้ ดันเจ้าตัวนี้ไปได้ไม่สุดครับ ตัว safe อย่างเช่นตัวนี้นะครับ safe ก็ไม่สามารถ safe ได้ครับ หรือว่า safe ได้เป็นบางทีเห็นไหมครับ นี่ก็ยิงไม่ได้ แต่ว่าถ้ากดย้ำๆไปสักหน่อยเดี๋ยวก็จะยิงสักครู่นะครับ ก็จะยิงได้ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ safe ก็จะใช้งานไม่ได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ นี่ก็เป็นข้อเสียหลักๆนะครับ ส่วนสำคัญที่สุดของข้อเสียหลักเลยของปืนสั้นอัดแก๊สมือสองนะครับ คือแมกกาซีน โดยเฉพาะ เจ้าตัวนี้นะครับ ตัววาล์วนะครับ แล้วก็พวก O-ring ในส่วนต่างๆนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยของทางร้านเนี่ยจะทำการเปลี่ยน O-ring ทั้งวาล์วเติมและวาล์วจ่ายให้นะครับ เพราะว่าปืนสั้นอัดแก๊สทั่วไปเนี่ยถ้าไม่ได้มีการบำรุงรักษาเนี่ย O-ring ต่างๆจะเสื่อมแล้วก็หดลงนะครับทำให้ไม่สามารถซีลแก๊สได้อยู่นะครับ แล้วก็จะทำการ เปลี่ยนให้นะครับ โดยส่วนใหญ่เราก็จะเปลี่ยนให้ทั้งหมดเลย เพื่อให้ปืนเนี่ยใช้งานได้ปกติ ในตอนที่ถึงมือลูกค้าแล้วนะครับ ก็นี่ครับก็จะเป็นตำหนิ หรืออย่างเช่นตัวนี้นะครับ ท่อนอกของกล็อกซึ่งจะเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ที่ท่อนอกจะมีการแตกหักนะครับ นี่นะครับ แต่ว่า ชิ้นส่วนบางอย่างที่ที่แตกหักเนี่ยก็ไม่มีผลกับการใช้งานนะครับ เช่นกล็อกเนี่ยเป็นหลัก บางครั้งทางร้านนะครับ ก็ทำการสั่งซื้อท่อนอกใหม่นะครับ เพื่อมาเปลี่ยนให้นะครับ แต่ละตัวก็เลยจะมีราคาที่ไม่เท่ากันนะครับ แล้วแต่ว่าเราได้ซ่อมตรงไหนไปบ้างนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับ พยายามคุมราคาให้อยู่ในเกณฑ์ที่ลูกค้าโอเคครับ ตัวอย่างเช่นตัวนี้ อย่างที่บอกไป ตัวนี้ เป็น หนึ่งเก้าหนึ่ง ที่สภาพมาพอสมควร ถามว่ายิงได้ไหมยิงได้ครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบให้ดูกันนะครับ นี่ครับ แก๊สไม่รั่วไม่ซึมนะครับ มีการเปลี่ยน O-ring มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะราคาไม่สูงนะครับ เพราะว่า ตำหนิต่างๆ หรือว่าการใช้งานที่ไม่สมบูรณ์แบบของปืนนะครับ เลยทำให้ราคาเนี่ยตกลงมา แล้วก็ตัวปืนก็เป็นรุ่นที่ หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ตัวมือหนึ่งก็ราคาไม่สูง ตัวมือสองยิ่งถูกลงไปอีก ต่างกันนะครับกับเจ้าตัวนี้นะครับ ดับเบิลยู อี ตัวนี้เป็น ดับเบิลยู อี Glock สิบแปด นะครับ ตัวนี้สภาพให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับ สภาพค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะครับ ตัวนี้แทบจะ เหมือนมือหนึ่งเลย นี่นะครับ ร่องรอยจากการใช้งานก็น้อยนะครับ ดูตรงสไลด์เห็นไหมครับ ท่อนอกมีรอยนิดเดียว การปรับโหมดก็ มีการปรับแค่ไม่มากนะครับ ตัวนี้ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ แมกกาซีนก็มีการใช้งานที่น้อยนะครับ ไม่เหมือนบางตัวที่จะมีแม็กถลอกค่อนข้างเยอะนะครับ ก็อันนั้นก็การใช้งาน ก็จะค่อนข้างเยอะมาแล้ว แล้วก็ราคาก็เลยจะตกลง แต่อย่างเช่นตัวนี้ราคาอาจจะ ต่ำกว่ามือหนึ่ง มาพอสมควร แต่ก็ไม่ได้ต่ำขนาดเจ้าตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกครับ อย่างเช่นตัวนี้เป็นงาน ของ Double Bell ตัวนี้เป็นของ ดับเบิลยู อี สองงานนี้ก็เป็นงานที่แตกต่างกันแล้ว ในราคาของปืนก็จะ ค่อนข้างแตกต่างกันพอสมควรครับ ก็เวลาลูกค้าสอบถามเข้ามาเนี่ยก็ ให้ลองสืบค้นข้อมูลก่อนว่าปืนมือหนึ่งเนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่ และมือสองเนี่ยก็จะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็ ราคาต่ำกว่ามือหนึ่งค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าจะให้ราคาลงถึงตัวนี้เลยก็เป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่า ตัวปืนเนี่ยสภาพดีมาก แล้วก็ระบบซีลของงานไต้หวันนะครับ ของ ดับเบิลยู อี เนี่ยจะค่อนข้างดีกว่าทั่วๆไปนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น คำแนะนำจากทางร้านนะครับ ว่าปืนมือสองเนี่ย เป็นยังไงนะครับ ส่วนการบำรุงรักษานะครับ ของตัวปืน สมมติเป็นปืนมือหนึ่งเนี่ยปกติแล้วระบบต่างๆเนี่ยจะยังไม่ค่อยมีปัญหาอะไร เราก็เลยอาจจะฉีดซิลิโคนบ้างนานๆครั้งนะครับ หรือเล่นไม่ต้องโหดมากนะครับ ตัวนี้ ก็ สามารถอยู่ได้นานนะครับ ถ้าเป็นมือหนึ่ง แต่ถ้ามือสองเวลาซื้อไปเนี่ย การดูแลรักษานะครับ ถึงแม้ทางร้านนะครับ จะทำการเปลี่ยน โอริงในส่วนต่างๆให้แล้วนะครับ แต่ว่า เวลาเล่นเนี่ย หรือเล่นเสร็จเนี่ยลูกค้าก็พยายามทำการฉีดซิลิโคนในส่วนต่างๆ ในส่วนของ O-ring นะครับ O-ring หรือว่ายางปากแม็ก หรือว่า สไลด์ต่างๆนะครับ ก็จะช่วยให้ปืนเนี่ยใช้งานได้มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็การเล่นที่ถูกวิธีอย่างที่บอกครับ ถ้าเราเล่นโหดไป ปืนก็จะ อยู่กับเราได้ไม่นานนะครับ เราก็ต้องเล่นให้เป็น step ของปืนนะครับ คอยยิง คอยดูคอยทนุถนอมนะครับ เพราะว่าบางชิ้นส่วนเนี่ย อาจจะมีการเสียหายได้เพราะเราจะไม่รู้ใช่ไหมครับว่าปืนเนี้ยมีอายุการใช้งานมาแล้วเท่าไหร่ อายุการใช้งานของชิ้นส่วนภายในเนี่ย มันก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะก็ทำให้เราเนี่ยต้องคอยระวังในการเล่นนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยถึงแม้ว่าทางร้านจะทำการซ่อมแซมให้ใช้งานได้ปกติแล้ว แต่ว่า ผู้เล่นเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลให้ปืนเนี่ย จะเสียช้าหรือเร็วเป็นหลักนะครับ สรุปนะครับก็ ปืนมือสองของทางร้านนะครับ ก็คุ้มค่านะครับกับการที่ผู้เล่นมือใหม่นะครับ ต้องการอยากลองเล่นปืนสั้นอัดแก๊สนะครับ อาจจะมีงบประมาณที่จำกัดนะครับ ก็ลองเลือกมือสองไปลองเล่นดูนะครับ ก็ทำให้เราไม่ต้องเสียเงินเยอะที่จะไปซื้อมือหนึ่งนะครับ ถ้าเราชอบหรือไม่ชอบไงก็ สามารถขายทิ้งได้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น ข้อดีอย่างหนึ่งเลยนะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับ มือสองเนี่ย ระหว่างเล่นเนี่ยควรระมัดระวังแล้วก็ควรคอยสังเกตชิ้นส่วนต่างๆที่ มีการสึกหรอมีการเคลื่อนไหวนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับอายุการใช้งานเราไม่รู้ว่ามันผ่านมานานแล้วเท่าไหร่เราจึงต้องคอยระวังคอยดูแลรักษาเพื่อให้ปืนเนี่ยอยู่กับเราไปได้นานๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ อยากให้ลูกค้าเข้าใจในส่วนของปืนมือสองของทางร้านด้วยครับหรือท่านใดที่รับชมมาถึงตอนนี้แล้วมีปืนมือสองที่ไม่ได้ใช้แล้วต้องการขายนะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับรายละเอียดในการติดต่อซื้อขายและสั่งซื้อนะครับจะขึ้นมาให้ด้านข้างนี้นะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับจะได้พลาดคลิปใหม่ๆข่าวสารใหม่ๆรวมถึงปืนใหม่ๆที่จะเข้ามานะครับปืนมือสองสภาพสวยๆ ในราคาประหยัดแบบนี้นะครับตัวนี้ก็ราคาไม่แพงครับ หรือจะเป็นสภาพสวยๆแบบนี้ทางร้านก็พยายามคัดสรรมาให้นะครับหรือท่านใดที่ต้องการมือหนึ่งนะครับก็ลองสอบถามติดต่อเข้ามาได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ